พ่อแม่สอนมาตลอดว่า อยากได้หยังให้เฮ็ดให้สร้างเอา เพิ่นปล่อยให้เฮาสู้และบากบั่นกับสิ่งที่อยากมีอยากได้ ตอนเป็นเด็กน้อย หลายคนแอ่วเอาของเล่น ขนมอิหยังก็ตามแต่ เสียน้ำตา ฮ้องไห้ บ่เซาง่ายๆ จนกว่าสิได้ของที่อยากได้ บางคนไห้ยามใดก็ได้ แอ่วยามใดพ่อแม่ก็ใจอ่อน แต่สำหรับคนบางคน ไห้ข้ามมื้อข้ามคืน พ่อแม่ก็บ่ใจอ่อนครับ เฮาต่างเคยเคียดให้เพิ่น เพราะบ่ได้ตามสิ่งที่หวัง พอเฮาใหญ่มา เฮาเลยเข้าใจประโยคที่ว่า เฮ็ดโตปานเด็กน้อยแอ่วเอาของเล่น มันเป็นจั่งใด ผมขอบคุณพ่อ ขอบคุณแม่ บ่เคยเอาใจผม บ่เคยซื้อของเล่นดีๆ เสื้อผ้าหรูๆ ให้ใส่ ต่อให้หมู่รุ่นราวคราวเดียวกัน เขาจะได้ตามที่ขอ แต่สำหรับผม หมู่หรือคนอื่นเอาไปเป็นข้ออ้างของการขอบ่ได้ ทุกสงกรานต์ เฮามักถูกปลูกฝังให้ไหว้พ่อไหว้แม่ ไหว้ปู่ย่าตายาย ผูกข้อต่อแขน เพิ่นก็มักว่า สู้เด้อลูก ให้ได้เป็นเจ้าคนนายคน ให้เรียนจบสูงๆ อยากได้หยัง ให้ตั้งใจเฮ็ดเอา คำสอนเก็บมาซุปี ปีแล้วปีเล่า ก็มีแต่ความเก่าๆ เฮาเลยจำมาฮอดซุมื้อนี้ว่า อยากได้หยัง อย่าไปยากคนอื่น อย่าไปยากพ่อยากแม่ ยากหมู่ยากพวก อย่าไปคดโกงคนอื่น อยากได้ก็หาด้วยลำแข้งของเจ้าของ คำสอนพวกนี้ได้ตกถึงรุ่นลูกรุ่นหลานซุคนบ่น้อ
แม่น ไข่รถเด้ สุดหล่อ เสร็จแล้ว
พันใบ 30
30.